เคสรุ่นใหม่ล่าสุดดีไซน์แบบเรียบหรูทรงพลัง แต่จะเป็นรุ่นไหนนั้นไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟ้าใสเช่นเคยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าจะมารีวิวเคสค่ะ จากแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมากๆในประเทศไทยนะคะ บอกเลยนะคะ อย่างรุ่นก่อนที่เขาเปิดตัวมานะคะ MONTECH King เก้าสิบห้า Pro เนี่ยขายหมดกลางงานอีเวนต์มาแล้วค่ะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็น MONTECH King หกสิบห้า Pro ค่ะ จะสวยขนาดไหนถูกใจเกมเมอร์หรือเปล่า และฟังก์ชันมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ สำหรับเคส MONTECH รุ่นนี้นะคะ เป็นขนาด Mid Tower ค่ะ บอกเลยนะคะว่ามีขนาดที่แบบใหญ่รองรับการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆ ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆในอนาคตได้อย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอนะคะเมนบอร์ดหรือว่า power supply ขนาดน้องเขาเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ เคสรุ่นนี้นะคะ ดีไซน์ออกมาเป็นสี่เหลี่ยมค่ะทำให้ดูเท่แล้วก็ดูล้ำสมัยมากๆนะคะ แล้วก็แข็งแรงแบบทรงพลังเลยค่ะดีไซน์การออกแบบนะคะ บริเวณด้านหน้ากับด้านข้างเนี่ยเป็นกระจก tempered glass ค่ะ โชว์อุปกรณ์ภายในได้แบบจัดเต็มอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยมีความหนานะ แต่เพื่อนๆนะคะไม่ต้องกังวลในเรื่องของการระบายอากาศเลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นบริเวณด้านบนหรือว่าด้านข้าง ด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยดีไซน์ออกมาเป็นตะแกรงค่ะ ด้านบนนะคะดีไซน์เป็นตัวตะแกรงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับด้านข้างนะคะดีไซน์เป็นตะแกรงอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าระบายอากาศได้อย่างจัดเต็มอย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ จุดเด่นของเคสรุ่นนี้เขาบอกว่าสามารถแกะออกมาได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไขควงเลยค่ะ มาค่ะ ผู้หญิงตัวเล็กแบบฟ้านะคะ จะลองแกะให้เพื่อนๆดูค่ะว่าแบบแกะง่ายจริงหรือเปล่า สำหรับด้านหลังนะคะ ก็จะมีตัวน็อตให้หมุนค่ะ เพื่อนๆก็สามารถหมุนได้เลยนะคะ หมุนน็อตพอคลายนะคะ เพื่อนๆก็ดันออกแบบนี้โห แกะออกได้แบบนี้เลยค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะ ก็ดันออกแบบนี้ได้เลยค่ะ ตัวกระจกนะคะ อย่างที่ฟ้าบอกไปว่ามีความหนาแล้วก็แข็งแรงมากๆนะคะ ตัวขอบกระจกนะคะ ทั้งสองแผ่นเลยมีการเสริมขอบตรงนี้ด้วยนะ เขาเรียกว่าเป็นแบบขอบโครงเหล็กค่ะ ให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ ก็หมุนน็อตบริเวณนี้ค่ะ ให้แบบมีความคลายนิดนึง ก็ดึงออกมาฮะ ง่ายมากๆง่ายจริง ตะแกรงด้านข้างนะคะ ที่ฟ้าบอกเมื่อสักครู่ว่าเขาเนี่ยทำตะแกรงมาประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็บอกเลยว่าค่อนข้างถี่แล้วก็กรองฝุ่นได้ในระดับหนึ่งค่ะ ด้านบนนะคะ ก็ถอดออกง่ายๆแบบนี้เลย ก็เป็นตะแกรง ด้านบนตะแกรงจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่ะ ถัดมานะคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะโหเป็น dust filter นี่ เป็น dust filter ที่แบบมีความถี่มากๆนะคะ ก็ป้องกันฝุ่นได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะ พอแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเจอกับคู่มือการใช้งานค่ะ การติดตั้งต่างๆนะคะ เพื่อนๆก็ศึกษาที่คู่มือได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีกล่องสีน้ำตาลแบบนี้มาให้นะคะ พอแกะออกมาเนี่ยก็จะเจอเป็นพวกแบบน็อต cable tie ต่างๆนะคะ ที่ทาง MONTECH เนี่ยเขาใส่มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เคสรุ่นนี้นะคะเป็นแบบ Duo Chamber ค่ะ ก็จะมีช่องอีกช่องหนึ่งอยู่บริเวณนี้นะคะ ไว้สำหรับการจัดสายหรือว่าใส่อุปกรณ์ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็น เอส เอส ดี หรือว่า Hard Disk เนี่ยทำให้ง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ เวลาที่เพื่อนๆเนี่ยจะประกอบคอมพิวเตอร์ค่ะบริเวณด้านหลังนะคะมี attention slot มาให้ค่ะ ทั้งหมดตรงนี้นะคะ เจ็ด ช่องด้วยกัน ที่สำคัญนะคะ ตรงนี้สามารถถอดแล้วก็เก็บได้เพราะว่าเขามีน็อตมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเคสรุ่นนี้นะคะ ติดตั้งพัดลม อาร์ จี บี มาให้แล้วทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันค่ะ ด้านข้างบริเวณนี้นะคะ สอง ตัวเป็นขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรค่ะ ที่สำคัญนะคะ เป็นพัดลมแบบ reverse ด้วยค่ะ ก็ช่วยดึงอากาศนะคะ เข้ามาในเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ก็เป็นพัดลมแบบธรรมดา ขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรค่ะ หากว่ายังไม่พอนะคะ เคสรุ่นนี้รองรับการติดตั้งพัดลมได้สูงสุดทั้งหมด เก้า ตัวด้วยกันค่ะ ฟีเจอร์เพิ่มเติมนะคะ ของเคสรุ่นนี้ก็คือเจ้าตัวพัดลมด้านข้างค่ะ เพื่อนๆนะคะ สามารถไขน็อตบริเวณตรงนี้ได้ สอง จุดนะคะ ล่างบนแล้วก็พลิกพัดลมนะคะ ไว้ด้านหน้าแบบนี้ได้ค่ะ แต่ส่วนมากนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยนิยมใช้งานกันเนาะ เพราะว่าตัวน้องเขาเนี่ยเป็นพัดลมแบบ reverse ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเป็นกระจก tempered glass ด้วยเนาะ ถัดมานะคะ เรามาดูในด้านของการรองรับเคสรุ่นนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ เมนบอร์ดนะคะได้ตั้งแต่ขนาด Mini ไอ ที เอ็กซ์ จนถึง เอ ที เอ็กซ์ ค่ะ การ์ดจอนะคะรองรับได้ถึงขนาด สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรค่ะ เรียกว่าใส่ สี่สิบ ซีรีส์เนี่ยได้สบายๆเลยนะคะ ซี พี ยู Cooler นะคะรองรับได้สูงสุดถึงขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ และสำหรับ Power Supply นะคะรองรับอยู่ที่ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ และชุดน้ำนะคะ ด้านบนเนี่ยรองรับการติดตั้งได้สูงถึง สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตรค่ะ และด้านข้างนะคะรองรับการติดตั้งชุดน้ำได้สูงถึง สองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรค่ะ และบริเวณด้านข้างนะคะที่เป็น Duo Chamber เนี่ยเพื่อนๆสามารถไขน็อตออกมาได้นะ น็อตเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันค่ะ ด้านข้างนะคะ เปิดออกมาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สำหรับรองรับการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอส เอส ดี หรือว่า Hard Disk นะคะ เอส เอส ดี เนี่ยได้สูงสุดถึง ห้า ตัวเลยนะคะ แล้วก็ Hard Disk เนี่ยได้อยู่ สอง ตัวนะ ก็จะอยู่ที่บริเวณช่องตรงนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ MONTECH เนี่ยเขาใส่ใจในการออกแบบมากๆ ก็จะมีแบบตีนตุ๊กแกนะคะ แล้วก็สกรีนโลโก้ MONTECH ค่ะ มีมาให้นะคะทั้งหมด สาม จุดด้วยกันค่ะ และบริเวณตรงนี้นะคะ เขาก็ทำเป็น rubber ยางเวลาเราร้อยสายค่ะ ให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นในการแบบจัดสายคอมพิวเตอร์นะคะ บริเวณด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น controller ค่ะ เขาติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถอดช่องใส่ฮาร์ดดิสก์ด้านหลังให้เพื่อนๆดูก็สามารถถอดออกมาได้แบบนี้ง่ายๆเลย ใช้น็อตเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ สามารถดึงออกมาได้แบบนี้เลยค่ะ และโลโก้ของ MONTECH นะคะ ก็จะมี มาให้อยู่บริเวณด้านบนของพัดลมค่ะ ก็จะเป็นแบบสกรีนเงาๆแบบนี้บอกเลยว่าดูสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อเคสรุ่นนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ เคสรุ่นนี้นะคะ พอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านหน้าค่ะเรียกได้ว่าก็ใช้งานได้แบบสะดวกสะดวกเลยนะคะ ปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่ม power ค่ะ ปุ่มที่สองนะคะเป็นปุ่ม แอล อี ดี ค่ะ ช่องแจ็คนะคะ เสียบไมค์กับหูฟังก็แยกเป็นคนละช่องเลยค่ะ ยู เอส บี นะคะเป็น สามจุดศูนย์ ค่ะ มีมาให้ สอง ช่องค่ะ แล้วก็เป็น ยู เอส บี Type C หนึ่ง ช่องค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับเคส MONTECH King หกสิบห้า Pro รุ่นนี้ถูกใจเพื่อนๆไหมคะ ราคาน้องเขานะคะ ถ้าออกเป็นสีดำเนี่ยอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะหากว่าเป็นสีขาวนะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ประกัน หนึ่ง ปีเต็ม by Ascenti Thailand นะคะ เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศค่ะ และอย่าลืมสังเกตสติกเกอร์ Ascenti ด้วยนะ จะได้อุ่นใจตลอดการใช้งานค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยค่ะ กดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจาก Ascenti Thailand ค่ะ เจอกับฟ้าใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย